อันนี้เฮ็ดเมนูลําบอดอ่อลําบอดนกลําบอดนกนะเอ่อปกติแล้วนะเฮาลามใส่บังใส่มันก็หอมหอมหลายหอมกินธรรมชาติแท้ๆอันนี้เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพแต่งอันนี้ทางพ้นก็เฮ็ดอันน่ะกําลังแกง เห<ม>็ดแกง<ว>กปีทางพ,พ<ว>นุพ<ว><ม>นแนะ่นะของไฟเนี่ยเมื่อกี้ลืมถ่ายสาเนะเอ,อัน,นีบังที่จะใส่นะก็หญ่พอสมควรเนะเอ้ยพวกรอพวกเนี่ยไม่ใ่เอเ็บัดไม่ขัดอ้มกันหรอไม่รอ,อมนี่ พี่น้องแสซสวยเนาะอยู่ป่าเด้นกนั่นเองนกขัดรอมาตังเนอละเอียดเด้เห็ดเมนูนี่นะมันจึงแสบเด้เครื่องปุงครบเออหน่ยไปตั้งแคมกินข้าวป่าแท้แนออนี่นะ

อมันเบาแพงเบาแพงพาเอ่อมานำทีมงานหนุ่มบุญมาพาเนาะมานำทีมงานมาฮ็้กินอยู่ป่าเนี่ยมานอนปลาเนี่ยใส่กับย้อนยามกับยามกับได้แล้วก็เมื่ออื่นแลาก็ต่ระเบิดเวลาเลยต่อประมาณสี่โมงสิบนะอันนี้เลามันเบาลังอันนี้นี่เบาลังอันนี้เบาอุด อันนี้บ่าวเลิศอันนี้เนาะโอ้ใบหน้าเนาะเออแน่เอออันนี้บาเลิศอันนี้นะโอ้สเลิศเนี่ยนะอันนี้บาอุดอันนี้บาลังเอ้ยบาอุด้นีบาบัดอันนี้อันนี้บัดโอ้ยือกันแท้เนาะซื้อนี่เนาะหนใหญ่เอออันนี้บาแพงเอโอเค หาเกณ็์ตามธรรมศาสตร์นั่นแหละควาสุขเกล็นะมันในบริเวณบังนั่นเนี่เดมใส่ันี้เลยธรรมศาสตร์ฟงสลีอืมเป็นจะเสียบหน้าบ้างนะ มุกเินนี่ไงมีพัดรวนนี่อ,อันะตดรวดมันด้ดับดอมามตามนา่แบบนี้นดนได้สบายสบายอะอลอลลลลลลลสุดยอดแห่นพงศลีเลยสาพงศลีนะ เมื่อองตียืนนะรังค่าระเบือเอาเมื่อไหร่ล่ะหน่งนึ่งาน่กินส่านขาน่าน่หน่งาหน่ง้านึ่งหนึ่ง้นึ่งขา่ปา่งบานะ่ง้่ามาหา่งานงพี่เน่้า่้างางางห ติดจุดในอ่นนี้ของมันมุดเด้งตักายจะมาทอเนี่พอจุดกี่หลัี่อ่สิบแปดบนหลองนนเสารงตับยางปยึด่อยนเริอทอมาีคนห้านอเรอหวกามหเารหาบนเล បាត់តាំងមកលឿនយកសំទៅបាយទីបិណអូផករបស់ពេនឹងណាអាននំអាននេះសុំស្បាយយកទៅនេះញ៉ាំចាស់មិនចិលឹកដល់ឡំស្បាយនេះខាន់ឡំបងយកឡំទីសំចឹងខាន់ណាក់ណាស់ណែ มันนี้เขากินข้าวอยู่ปลาเนะพี่น้องทั้งหลายบรรดาโรยระวายทั้งหลายก็เกี่ยมบึงกุมโรือใบพักเจ้ากินนี้บ่นี่อ่ะนกอ่ะเนาะ ลองอ่าใส่ลองใส่กัปเปอร์ <coughs> <Ha. To rest coughs> <y� arrivé> กดเด้อม่วนแหนยาเด้อพี่สเกดึกขุดขุดหลักงารวมเบอร์เบิดติเด้อม่วนอย่าประกาศแทบ2คน